สวีดัสสวัสดีพี่น้อง มามื้อนี้เฮามาทอดปากเป็ดนะครับเด้อ มากินปากเป็ด มื้อนี้เป็นเช้าของวันพุธที่ 25 นะพี่น้องเด้อ พฤศจิกายน เฮาสิทอดปากเป็ดแซ่บๆ บัดนี้กับตำบักถั่ว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่ๆๆๆ เหลือเยอะแยะของเฮานี่ปากเป็ด อันนี้เฮาผ่าครึ่งนะพี่น้องเด้อ เฮาผ่าครึ่งออก มันสิทอด มันสิสุกง่ายนะ ที่อันนี้สุกแล้วนี่ โอ้ย สุดยอดเลย ซิมเบิ่งแล้วชิ้นหนึ่งหั่นรับรองว่าแซ่บมากเลยเนี่ย ยอดเลย สุดยอดปากเป็ดนะพี่น้องเด้อ เอา รอติดตามครับ ตำบักถั่วแซ่บๆ สู่พี่น้องกินบัดนี้ รอติดตามครับผม เอา บาดนี้เบิ่งเฮาสิตำบักถั่วแล้วพี่น้องเด้อ บาดนี้บักถั่วเฮาก็ได้ ใส่ลีลาบักถั่วอีกแล้วนี่ กระเทียม ใส่กระเทียมไปจักหน่อยก่อนนี่ นี่ลงครกเลยกระเทียมเฮา นี่บักพริกบาดนี้ ฟังปุ่นคือเสียงแตกปูๆ เนาะ บาดว่าเป็นปากเป็ดได้ที่แล้ววะ นี่ลงไปเลยพริกก็ได้ คักไป ขออนุญาตบาดคำนะครับเด้อ พี่น้อง ทั้งในต่างประเทศ ในประเทศก็ได้ พี่น้องเฮาส้มหลายเด้อพี่น้องเด้อ ช่องยูทูบข่อยนี่ มา จากหลังตำบักถั่วแล้ว มาเบิ่งปากเป็ดบาด โอ้ พริกปากเป็ดอีกรอบนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ใกล้จะได้ที่อีกแล้วนี่ ปากไหล โอ้ย บอกคำเดียวเลย หอมมาก <laughs> สุดยอด ยอดเลย สุดยอดเลย แน่นอนจริงๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อ มาแซ่บนำกันเด้อ เช้านี้ ยอด สุดยอดเลย เอาแซ่บๆ เลยนี่ เหลือหลายนะครับนี่ เพีย ปากเป็ด 50 ปาก โอ้ บอกคำเดียว เยอะมากเพีย สุกแล้วก็มีผีของเฮาผี โอ้ย บอกได้คำเดียวเลย แซ่บมาก <laughs> มา มาจวดนำกันนะพี่น้องเด้อ มา มาแซ่บ มาแซ่บนำกันเลย เอา รอติดตามครับผม